อันนี้เหรอติดมาด้วยเป็นแม่บ้าน
ใช่ครับ แม่บ้านแม่บ้านแผ่นตรง
โอ้ยกำลังนิยมเลยอันนี้ ขายไงฮะเนี่ยเห็นบอกถูกเนี่ยราคาถูก
สองพัน
เอาจริงๆ
สองพันบาท
สองพันถ้วน โอ้ถ้าผมขึ้นปกนี่เหมาหมดเลยนะ ฮะอันนี้คือญี่ปุ่นมือสอง สองพันบาท
ครับ
ผมขึ้นปกให้เลยแม่บ้าน สองพัน บาทเอาล่ะไม่รู้แหละเฮียเอามาจากไหนไม่รู้
จะ
พร้อมพร้อมปั่นไหม
เอาพร้อมเอาพร้อมใช้เลย
พร้อมใช้นะ
เกียร์ครับเกียร์ใหญ่
ฮะ
มีเกียร์ครับ ส่วนใหญ่เป็นเกียร์ดุม
อ๋อเป็นเป็นเกียร์ดุมด้วย
ครับเกียร์ดุม
เดี๋ยวได้เหรอสองสองพันบาทนะ
ครับ เนี่ยเกียร์ดุม
โอ้ สองพันบาทได้เกียร์ดุมนะฮะแม่บ้านดูนี่ นี่ นะ
ไม่ได้
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านโชคศิริพรนะฮะอยู่ตรงนี้รั้วรั้วของมหิดลเลยนะฮะ
ใช่ใช่
ตรงนี้เขาเรียกว่าศาลายาสายสี่เนาะ
ศาลยา ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไอ้นี่คือ
ศาลายานครชัยศรี
นครชัยศรี
อ่านครชัยศรีใช่ไหมนครชัยศรี
อ๋อทางนี้เป็นนครชัยศรี
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรใครอยากมา search คำว่าโชคศิริพร
อ่าก็จะมี
โชคศิริพร
ก็จะมีแมป
นะฮะก็จะมี map มี Facebook อะไรขึ้นให้เลย
ครับ
ผมขอคุยเรื่องนี้หน่อยสิมา
ครับ
รบกวนพี่นะอันนี้พี่เจ้าของนะพี่ไก่นะ
ครับครับ
รถสามล้อแม่บ้านนี่
ครับ
สมาชิกนะแบบว่า ผมก็ไปดูมาหลายที่นะบอกตรงนะแต่ผมมาเห็นที่นี่แล้วผมว่าราคาโอเคเลยนะ
ครับ
นี่นะฮะคือสามล้อแม่บ้าน
ครับอันนี้มันรุ่นนี้ถ้ารุ่นนี้มันก็ล้อหน้ามันก็ยี่สิบสี่ไงล้อใหญ่
อ่าล้อใหญ่หน่อย
หลังล้อล้อยี่สิบนะครับมันก็
ฮะ บร บรรทุกได้
ได้ฮะได้แล้วก็อีกรุ่นก็คือเอ่อหน้าหน้าหลังเนี่ยจะเท่ากันล้อยี่สิบนิ้ว
อ๋อเท่ากัน
อ่ามันก็จะแบบว่าต่ำลงไปหน่อยอะไรเงี้ย
ต่างกันตรงไหนฮะ
อะไรนะครับ
อันนี้ล้อหน้าใหญ่กว่าอันนี้ล้อเท่ากัน
ครับ ครับ
ต่างกันตรงไหนเอ่ย
กับรุ่นนู้นใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ารุ่นนี้เป็นดิสเบรก
โอ้มีมี
เป็นดิสเบรก
มีดิสเบรกด้วย
ใช่เป็นดิสเบรก
โอ้ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นก้ามอ่าเบรกก้ามปู
มีเกียร์ด้วยเหรอฮะ
อันนี้ไม่มีเกียร์ครับตัวกันตั้งตั้งโซ่ครับ
อ๋อตัวตั้งโซ่
ตั้งโซ่
คันนี้คันนี้มีเกียร์ไหมไม่มี
อ่าไม่มีเกียร์ครับ
เป็นตัวตั้งโซ่เฉยๆเป็นเบรกธรรมดา
อ่าแต่เกียร์อ่าเป็นเบรกธรรมดาเบรกจานเป็นเบรกจาน
ฮะ อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันไหนครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย
ไพโอเนียตัวนี้ก็สี่พันเก้าเหมือนกัน
สี่พันเก้า
ครับ เรื่องไหนก็ได้
นะ
มอง
ก็คือไพโอเนียนี่สี่พันเก้า
ครับครับสี่พันเก้า
ยี่ห้อไพโอเนีย
ใช่ครับ
โอ้โหเครื่องเสียงเลยนะเนี่ยผมสายเครื่องเสียงเลย แล้วข้างใน
แล้วข้างในข้างในก็จะมีมีเกียร์
ฮะ
นะครับล้อมันก็จะเท่ากันหมดยี่สิบสี่นิ้วก็จะใหญ่หน่อย
ฮะ
นะครับ
อ๋อร้อยยี่สิบสี่นี้เท่ากัน
อ่าทั้งหมดเลยยี่สิบสี่นิ้วสามล้อเลยครับ
ข้างในนี้เท่าไหร่ฮะ
ทีนี้ห้าพันเก้าครับ
ห้าพันเก้า
ครับ
เอ้ยทำไมมันต่างกันตรงไหนห้าพันเก้า
อันนี้มีเกียร์
มีเกียร์กี่
อ่ามีเกียร์แล้วก็อันนี้มีเอ่อเจ็ด
speed
speed ครับ
เจ็ด speed
อ่าเจ็ด speed แล้วก็ล้อเอ่อล้อเนี่ยยี่สิบสี่นิ้วเท่ากันหมดเลยสามล้อ
โอ้ก็คือใหญ่หน่อยปั่นมันเลยล่ะ
อ่าใหญ่หน่อยแต่ถ้าอ่าคนที่แบบตัวสูงหน่อยตัวใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยครับ
ฮะ
ก็ใช้ที่ล้อที่มันใหญ่ใหญ่กว่า
เมื่อกี้กี่ speed นะเจ็ด
เจ็ด speed
เจ็ด speed เลยเท่าโซล่าเลยนะ
<laughs> โซล่าโซล่าเก้าโซล่าเก้า
โอ้ ก็คือเพิ่มอีกพันเดียว
ครับ
โอ้ห้าพันเก้าเนี่ยผมบอกตรงนะอันนี้คือของใหม่นะเน้นนะของใหม่นะราคาไม่เข้ามือสองญี่ปุ่นเลยนะ ของพี่เนี่ยแต่แต่แต่ได้ของใหม่นะ
<laughs> ใช่ใช่ ใหม่ใหม่
โอ้โหแล้วนี่สี่พันเก้าเอง
ใช่ครับ
คันนี้ก็สี่พันเก้า
ใช่กะโหลกก็เป็นแบริ่งหมดแล้วนะครับ
ฮะเป็นเฟรมเหล็กหรือเฟรมอะไรพี่
เฟรมเหล็กครับ
เฟรมเหล็กนะ
เนี่ยกะโหลกก็จะเป็นแบริ่งหมดแล้วนะ
เป็นลูกปืนแบริ่งนะ
อ่าลูกปืนแบริ่งหมดแล้ว
อ่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะก็คือเป็นลูกปืนตลับเนาะ
อ่าใช่ครับ
มันจะลื่นหน่อย
อ่าใช่
แล้วก็ไม่ต้องอัดจาระบีว่างั้นเถอะ
ครับ
นะไม่ต้องมานั่งอัดเหมือนแต่ก่อน
อายุการใช้งานมันยาวหน่อย
ลื่นด้วย
ครับ
อันนี้ส่งนะพี่สำคัญเลยเนี่ย ต่างจังหวัดเนี่ยคนต่างจังหวัดเนี่ย
ส่งครับ
อยากขับไป
มาดูรายละเอียดว่าจังหวัดไหนรถเอ่อรถขนส่งอันเนี้ยเขาสามารถหรือว่าจะต้องมารับที่ขนส่งอะไรเงี้ย
ฮะ ฮะ อยากปั่นไปวัดอยากปั่นไปทำบุญใส่ของเนี่ย
ครับ ส่วนใหญ่จะผู้ผู้สูงอายุ
ใช่
นะ
ก็คือต่างจังหวัดส่งเลย ส่งปุ๊บก็มีค่าขนส่งนิดหน่อย
ครับครับ
ประมาณสักเท่าไหร่ส่งส่งเป็นคันๆได้แบบผู้สูงอายุเขาคงประกอบไม่เป็นอ่ะ
ก็ประมาณสักห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
ครับห้าร้อย
อ่ะ ตีว่าประมาณสี่พันเก้าก็ประมาณห้าพันนิดๆอ่ะ
ครับครับ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้นี่สุดยอดนะฮะแต่ถ้าอยากได้มีเกียร์นะ
อ่า
อยากได้อยากอยากได้มีเกียร์นะฮะ ก็คือ ก็คือเพิ่มอีกนิดหน่อย
ครับ
จะมีเกียร์เจ็ด speed ก็จะสามารถปรับเกียร์ได้
ครับ
เบาหน่อยเนาะ นี่นะฮะเฮียไก่เนาะ
ครับใช่ครับ
โอ้โหอยู่ร้านเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูดูหน้าร้านหน่อยร้านสวยนะฮะ โชคศิริพรนี่ชื่อใครฮะเนี่ยชื่อเพราะมาก นะเป็นร้านจักรยานที่ชื่อเพราะมากนะฮะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ฮะ
ที่บอกว่าร้านนี้อยู่มาแล้วยี่สิบปี
อยู่อยู่ตรงนี้มายี่สิบปีแล้ว
ไม่ให้อยู่ตรงนี้ยี่สิบปีอยู่ตรงนี้มาสองปี
อยู่สารยาอยู่สารยามายี่สิบปีแล้ว
ไปอยู่ตรงนู้น
อยู่แถวแถวบริเวณนี้บ้างกันเถอะ
ยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปีแล้ว
ร้านนี้เป็นร้านที่สาม
ครับ
ฮะ โอ้โหเนี่ยเอางี้มีอะไรแนะนำบ้างตอนนี้มีมีอะไรที่แบบว่าผมเห็นจักรยานถูกๆด้วยอะไรอันนี้คืออะไร
โอ้มันเป็นญี่ปุ่นมันมาติดติดไว้เฉยเอง
อันนี้คืออะไรฮะไหน
ญี่ปุ่น
เป็นจักรยานญี่ปุ่นมือสอง
ญี่ปุ่น มือสองก็ทั่วๆไปแหละเนี่ย
ก็คืออ๋ออันนี้เหรอติดมาด้วยเป็นแม่บ้าน
ใช่ครับ แม่บ้านแม่บ้านแผ่นโครง
โอ้ยกำลังนิยมเลยอันนี้ ขายไงฮะเนี่ยเห็นบอกถูกเนี่ยราคาถูก
สองพัน
เอาจริงๆสองพันถ้วน
พันบาท
โหถ้าผมขึ้นปกนี่เหมาหมดเลยนะ
<laughs>
ฮะ แม่บ้านญี่ปุ่น
ครับ
สองพัน สองพันราคาเดียว
ไม่ไม่ ใช่สองพันราคาเดียว
ทั้งหมดนี้สองพันเร็ว
ใช่ครับ
โหเฟรมเฟรมอะไรฮะเนี่ย
เต็มเหล็กเต็มเหล็ก
เฟรมเหล็กนะ
ครับเต็มเหล็ก
สองพันบาท
ครับแต่มันมีไม่ไม่เยอะมีแค่นี้ครับ
เอาแค่นี้นะ
ครับมีแค่นี้
โอ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดกองนี้หมดเดี๋ยวก็มาอีก <laughs> ถ้ามันขายได้
เพราะ เพราะส่วนใหญ่ผมจะเน้นไปทางรถใหม่
ฮะ
รถใหม่ราคาถูก
อ่าเนี่ย รถรถใหม่อยู่เท่าไหร่อ่ะพี่ รถใหม่อย่างเงี้ยแม่บ้านอย่างเงี้ย
ก็ เรทมันพันกว่าบาทขึ้นไปอะครับ
ฮะ
เรทพันกว่าบาทขึ้นไป
เดี๋ยวนะรถใหม่นี่พันกว่าบาท
ครับพันกว่าบาทพัน
รถมือสองนี่สองพัน
ใช่
เอาละเอามือใหม่ดีกว่านะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยแต่ไม่แน่นะบางคนก็ชอบญี่ปุ่น
ใช่ใช่ครับ
บางคนมีคล้ายๆกับรู้สึกว่าเอ้ยขับได้ขี่ของญี่ปุ่นแล้วกันเนาะ
ใช่ครับภาษาญี่ปุ่นก็คือจะญี่ปุ่นเลยนะครับ
อ่าเอาเป็นว่าถ้าชอบนะถ้าใครบอกว่าอยากได้รถแม่บ้านญี่ปุ่นมือสองมีคนถามผมมาเยอะนะให้รีวิวรถแม่บ้านหน่อยเนี่ยมีแล้ว
อ่า
อันนี้คือญี่ปุ่นมือสองสองพันบาท
ครับ
ผมขึ้นปกให้เลยแม่บ้านสองพันบาทเอาล่ะไม่รู้แหละเฮียเอามาจากไหนไม่รู้ พร้อมพร้อมปั่นไหม
เอาพร้อมเอาพร้อมใช้เลย
พร้อมใช้นะ
อ่าพร้อม ใช่เลย
ไม่ไม่ใช่ไปแล้วก็ก็แก๊กๆนะ
อ๋อไม่ไม่
ก่อนจะออกจากร้านเฮียจะดูให้ดีเลย
โอ้ใช่ครับ
ปั่นเรียบร้อย
ใช่เลย
มีเกียร์ไหมฮะ
มีเกียร์ครับเกียร์
ฮะ
มีเกียร์ครับ ส่วนใหญ่เป็นเกียร์ดุม
อ๋อเป็นเป็นเกียร์ดุมด้วย
ครับเกียร์ดุม
เดี๋ยวได้เหรอสองสองพันบาทนะ
ครับ เนี่ยเกียร์ดุม
โอ้ สองพันบาทได้เกียร์ดุมนะฮะแม่บ้านดูนี่ นี่ นะฮะใครสนใจนะผมว่าส่งต่างจังหวัดด้วยนะ
มีไม่เยอะมีไม่เยอะ
มีไม่เยอะอ่ะนะเดี๋ยวถ้าเกิดกองนี้หมดเดี๋ยวก็มาอีก <laughs> อ่านะมีไม่เยอะเดี๋ยวได้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเฮียหาให้นะเฮียไก่หาให้ถ้าเกิดสมมุติว่าใครสนใจเนาะบางเอ้าบางคนเขาอยากได้เยอะนะ
อ่า
อยากได้ถ้าอยากได้จริงๆเนี่ยหาให้ได้ไหม
ได้
พอได้นะ
ได้
นี่เพราะว่าสายจักรยานเขาก็จะมีมีมีแบบว่า
เพราะเมื่อก่อนผมทำรถญี่ปุ่นอยู่นะ
คุ้นเคยกัน อ๋อทำรถญี่ปุ่นด้วย
อ๋อเมื่อก่อนครับ
ฮะ
ทำทำเยอะเมื่อก่อน
อ่า
ครับหลังๆไม่ค่อยไหวก็มานั่งทำต้องมาละเอียด
อืม ฮะ เนาะ ก็เป็นว่าตรงนี้นะฮะโซนโซนนี้ สองพัน บาทนะผมว่าไม่มีที่ไหนอีกแล้วล่ะแม่บ้านญี่ปุ่นมือสองมีเกียร์ดุมประมาณ
ครับ
สามถึงห้า speed แล้วกันเนาะ
ครับครับ
มันมาเลือกดูเอามาลองปั่นได้
ครับ
ลองปั่นได้หมดทุกคัน
ได้หมดเลย
เนาะ
ได้หมดเลย
ของแล้วของใหม่นี่ลองปั่นได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ได้โป
ของใหม่ก็ปั่นได้
ปกติเนี่ยจริงๆนะตอนของใหม่เนี่ยผมก็เกรงใจนะแบบว่าของใหม่เนี่ยคนจะไม่กล้าลอง
ครับ ฮะ
ถูกป่ะ
ผมผมให้ปั่นหมด
ให้ปั่น
ใช่ครับ
ยอม
ยอม
เพราะว่าจริงๆนะผมบางทีผมไปรีวิวร้านของใหม่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้ปั่น
ครับ อ๋อใช่ส่วนใหญ่จะไม่ได้
อ่าเพราะว่าเขากลัว
ใช่ใช่
เขากลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวของของใหม่ตอนปั่นแล้วจะกลายเป็นของเก่า
อ่า
แต่ให้ลอง
ลองลองได้ครับ
ลองได้เลย
ลองได้เลย
โอ้โหมีกี่คันลองได้เลยนะ
ฮะลองได้เลย
นี่นะฮะนี่ก็มีทุกอย่างเนาะ
ครับ
มีเสือภูเขา
เดี๋ยวภูเขาแม่บ้านรถทัวริงรถมีหมดเลยครับ
ทัวร์ touring ทำได้ไหมสมมติมีมีคนเอารถอยากดัดแปลงรถพวกวินเทจมาทำเป็นรถ touring
ได้ครับ
รถไฮบริดอะไรเงี้ย
ทำได้หมดเลย
ได้ใช่ไหมฮะ
ทำได้หมดเลยครับ
ได้หมด
ครับ
ก็คือมา
เสือภูเขามันก็มาทำ touring ได้อะไรได้หมด
อุปกรณ์ที่นี่มี
มีครับ
มีอุปกรณ์ touring
ครับมีครับ
อุ้ยพาไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ฮะ
สาย touring พาไปดูหน่อยได้ป่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะ
อ่าไหนๆก็มาแล้วดีไหม
อุปกรณ์ตัวนี้มันยังมีไม่ครบอีก
อ่าไม่เป็นไรฮะ แต่สั่งได้ใช่ป่ะ